ขอเป็นเพื่อนเธอ ไม่ว่าจะอย่างไร ขอเพียงเธอสุขใจ ส่วนฉัน
อ่าพี่ชื่อพี่ก๊อฟดวงดาวเดียวดายนะครับ
ครับ
อันนี้พี่เลิฟวรรณภานะครับอันนี้พี่ติมดวงดาวเดียวดายครับ
โอเคครับอ่าพี่รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาเล่นที่นครศรีธรรมราชครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าทุกครั้งที่ลงมาใต้นะครับไม่ใช่นครนะครับก็จะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวนะครับ เวลาเวลาเรามาที่นี่แต่พอเรารู้สึกว่าเรามานครเนี่ยนครนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามนะ แต่นครฝั่งนี้ไม่เคยมาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่มาที่ฝั่งนี้ก็อยากให้นครเป็นนครแบบนี้ไปนานๆอย่าไปเปลี่ยนนคร
ขอเป็นเพื่อนเธอ ไม่ว่าจะอย่าง
ก็ที่ตั้งชื่อเพลงยาวๆมันน่าจะมาจาก พี่ทำคอนเทนต์นะฮะ ทำเป็นเป็นเรื่องมันเป็นออกมาจากความคิดจริงๆมันไม่ได้ทำให้เกิดความประหลาดเนอะ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้อยากทำให้เกิดเป็นแบบเขาเรียกคนอื่นหันมามองก็ดูตกใจอะไรเงี้ยนะจริงๆเราเราตั้งใจทำจริงๆให้มันเป็นแบบนั้น ออกมาจากความคิดของพี่ครับโดยมากเพลงทุกเพลงก็เขียนจากประสบการณ์จริงนะ
อืม
ครับ
โอเค
ก็ อยากบอกว่า งานงานดนตรีงานลักษณะแบบแบบนี้ โดยมากก็จะเป็นงานที่จะมีเครื่องมึนเมาอะเนอะ แต่พอพองานนี้จัดมาไม่มีเครื่องมึนเมามันก็มีความเสน่ห์เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะ ก็อยากจะให้น้องๆที่แบบว่า มาฟังดนตรีแล้วจะต้องคิดถึงความเมาก็อยากจะให้เราคิดว่ามาฟังเพลงจริงๆมานั่งฟังสาระของเนื้อเพลงจริงๆอ่ะโดยที่ไม่ต้องมีอะไรเจือปนทำให้เราเมาแล้วรู้สึกว่ามันฟังเพลงเพราะขึ้น
ครับ
อย่าบอกว่างานที่มันไม่เมามันก็ทำให้เราฟังเพลงเพราะได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ดีๆฟัง
กับผม
เห็นไหมครับเราเสพดนตรีโดยไม่มีแอลกอฮอล์ก็น่ารักกันดีนะครับ
กับผมนายธรรมรัตน์วงศ์สุวรรณนะครับ ครูโรงเรียนโมคคัลลานประชาสรรค์
เป็นนิมิตหมายใหม่ที่เราพยายาม
นะครับวันนี้ก็พานักเรียนมาร่วมกิจกรรมนะครับในวันนี้เทศกาลดนตรี
เอาไฮไลท์ของดนตรีมาไว้ในช่วงเย็น นะครับ
ซึ่งเป็นเชิดชูวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็
บางคนไม่สะดวกในการเดินทางช่วงกลางดึก
ได้ให้ชุมชนใกล้เคียงนะครับมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้
วัดเลาะยังลำบากในเรื่องของการเดินทางด้วยรถราต่างๆต้องมีรถส่วนตัวใช่ไหมฮะ
นะครับ ถามว่ากิจกรรมในวันนี้นั้นดีไหมนะครับจริงๆแล้ว
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ทุกคน
การเปิดโอกาสนะครับเปิดสถานที่นะครับให้กับ
เดินทางโดยไม่ปลอดภัยนะครับเลยเราเลือกคัดสรรเวลาดนตรีดีๆ
เด็กๆได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านศิลปะและดนตรี
มาให้ในช่วงเย็น
เป็นสิ่งที่ดีมาก ที่สำคัญคือก็คือให้มีพลังในเรื่องของการ
และโอกาสหน้าเราก็จะทำแบบนี้นะครับให้ ทุกท่านได้ชมกันอีก
ปลอดยาเสพติด นะครับแล้วก็ปลอดบุหรี่ปลอดแอลกอฮอล์นะครับ
อนาคตข้างหน้าพบกันแน่นอนนะครับในวัดเลาะเฟสติวัลที่
โอกาสนี้ก็
จะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนร่วมมากกว่านี้
ถือว่า การที่เราพา เด็กออกสู่สังคมตรงนี้นะก็เท่ากับว่าเหมือนกับว่าเรา
ดนตรีก็จะยาวสองวันสองคืนนะครับในอนาคตข้างหน้า
ให้เด็กได้มาสัมผัส นะครับแล้วก็
นะครับ อันนี้เราทำแน่นอนเราวางแผนไว้หมดแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวครับ
ได้เห็น นะครับในเรื่องของต่างๆเช่นพลังชุมชนอะไรก็ดีนะครับ
เหลือเงิน
วิถีชีวิตวัฒนธรรมนะครับ
<laughs> เอาไม่ไม่ใช่นะครับ เราพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อพื้นที่แห่งนี้
แล้วก็ อยากจะฝาก โอกาสนี้นะครับ
ความตั้งใจในวันนี้นะครับเราอยากจะช่วย
ในครั้งต่อไป นะครับ ขอเชิญชวน
ให้กับ
ก็ให้
วัดโสพลติตารามมีห้องน้ำครับ
ให้มากขึ้นนะครับให้มีโดยเฉพาะนักเรียนยุวชนเนี่ยเข้ามาร่วมให้มากขึ้น
เห็นห้องน้ำที่เราเดินไปด้านหลัง
นะครับ